สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้กับผม PPKB ครับเอาละครับสำหรับพาร์ทนี้นะครับน้องบ๊อบของเราได้เป็นตัวจริงสีทีเมื่อกี้ผมเห็นแล้วแบบแบบนี่เป็นไงพีเมลีกเพเยอร์ออฟเดอะมัน์ครับประจำเดือนธันวาปะนี่เป็นไงโอ้โหติดพีเมลีกเพเยอร์ออฟเดอะมัน์ครับสำหรับน้องบ๊อบของเรานี่เป็นไงรูปอย่างตึง เสดผู้เล่นตัวจริงครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่าอยู่แล้วคู่เซนเตอร์เป็นแม็กควลินเดอร์เลิฟโอ้โหแล้วแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายเป็นลุคชอแบ็กขวาเป็นจอห์นสโตนเนี่ยนะได้เหรอวะครับสำหรับ FA ฟเอครับครับเลสเตอร์ซิตี้เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่โอทาฟอร์ดแต่แฮตติกงไหมครับยังจะเป็นหรือจะเป็นน้องบอฟสองลูกเหมือนเดิม

โอ้แฮร์รี่แมาควายเจอทีมเก่าครับตอนนี้อีแวนด้วยเอาแล้วเราไม่ดูภาพชาวะเฮ้ยไปแอนโทนี สวยหัจอสโตนไปยืนไปยืนขวาแล้วเกมรับดีนะแต่ผมยังไม่เคยเห็นเกมลุกของจอสโตนเท่าไหร่อนทนี เอา้าเราไม่วิ่งไปต่ออ๊ยอ,อย่าเจ็บอีกนะยิงดิสวยหนึ่งแอตซิตเรียบร้อย อู้ยใครวะหนึ่งลูกมาขึ้นหลังครับโอ้ยยิงนอกกรอบไม่ดีเท่าไหร่ all w ไ o n g t h e า e รู้ไหมมีคนขวางข้างหลังนะสส่งให้วยครับไปไป,ไปยิงเรียบร้อยครับทำไมคืน ตอนเจอพาเลททำไมไม่เล่นอย่างนี้บา้า่วาแรดบอร์ดไม่เข้าใจเว้ยขอบรับป๊อบบี้พี่สำคัญเลยการที่สำคัญคือแบบเราต้องแบบยืนตำแหน่งดีๆครับเฮ oh, <surely> ้ยเรียบร้อยเลยสามหนึ่งตีใครแตกเ oh, oh. จมี่วาดีป่ะหรือใคร Whoa. Well just look at this again. Great technique, uh -huh. perfect contact and a brilliant finish. Top stuff. For you here on EA TV. It's Manchester United facing Spurs. Oh. That looks a really entertaining game. Two good teams with two excellent coaches. I can't wait for that one to come round. <coughs> ทำไมมันดูมืดๆจอผมแต่ในสตรีมไม่น่ามืด,มมดหรอกงงเหมือนกันเอาแล้วไม่ดูภ<ช>าพช้าเปลี่ยนตัวครับสำหรับบ็อบบี้เฟรกูซัน4-1ครับก็คือได้บ็อบบี้บ็อบ,บบี้โอเคนี่ครับรายชื่อ11ตัวจริงครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเจอกับสเปอร์แผนเดิมนะไม่เปลี่ยนแป,งป,ล,นแปลงครับ ก็ยังเป็นแบ็คขวาก็ยังเป็นจอห์นสโตนอยู่นี่ครับกองเชียร์ครับตอนนี้มูโน่ผมเป็นกัปตันไม่เหรอเราไม่เคยได้พูดเลยวะ มาครับเริ่มแล้วครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเจอกับทอร์รนาอดสเปอร์ที่โอทอฟฟอร์ดครับ<า>เฮ้ยโดนก่อนเลยโอ้โหใครยิงวะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสเปอร์ขึ้นนำครับโอ้โหอยากได้มุมไม่มีอะไร

โอ้โหบ๊อบบี้เฟอร์กูสันตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเสมอครับสเปอร์ได้ตึงเหมือนกันนะสหรับสเปอร์ทำไม AI สเปอร์กับ AI เรามันต่างกันวะโอ้โอโอ้โอโอ้โ้อมันโดนบอลอะ ไม่ <Es> ป้องจานก็ไม่ใช่โอ้โหไม่เมื่อกี้เหมือนกาบีป่ะกาบีย้ายไปมิวนิคป่ะเปลี่ยนตัวครับแอนโทนีครับเอาเอ็นคุมฟูลงมา สวยเรียบร้อยครับขึ้นนำครับลูกขึ้นนำครับโอ้โหบ็อบบี้เฟอร์กูสันครับผมจะทำแฮตติกได้ครับเกมนี้มาหัดน้ำก่อนนะครับเปร์นะคิตเตอร์ลิสเซนครับเปลี่ยนตัวกับคาซิมิโร บอกแล้วผมจอเอาแฮตริกแฮตริกมาแล้วครับแฮตริกแรกแฮตริกแรกในลีกครับของบอบบี í, ้เฟอร์กูสันโอ้โหแล้วเกมใหญ่ด้วยแฮตริกยังไงี้ยประกาจยิงผมก่อนครับ้ใหไฮโปรโมชั่นมันสวยมากอ่ะภาคเนี้ยนี่เงี้ยเต็มข้อครับ ลีเทนฮักโอ้โถึงกระบกมือให้ช่วยเปลี่ยนช่วยดับทำแผนดีๆหน่อยเทนฮักนะทีนี้เราต้องการหนึ่งแอซิดเราอยากได้หนึ่งแอซิดหมดเวลาโอ้โหชนะครับ สามหนึ่งโอ้โหโดนขึ้นนำก่อนนะนี่เป็นไงบ๊อบบี้เฟอร์กูสันผมอยากเจอทีมใหญ่างนี้ลิเวอร์พูลแมนเซตตีฮ่ะฮ่าฮ่าฮ่ห้าอีกแล้วผมห้าอีกแล้วนี่ครับโค้ดผู้ฝึกสอนมาแสดงความดีใจกับเราครับน่าจะแสดงความดีใจ แฮตติกแรกอ้าวเขาให้เราสัมภาษณ์ครับแฮตติกแรกโอ้โ oh. ห <c oughs> ยืนคู่กับเียเชนฮาครับนี่เป็นกระโม้โม้ใหญ่เลยโม้โม้โม้ใหญ่เลยโอ้ยไม่ไงโอ้เต็มหลอดครับโอเคเอาแล้วครับสำหรับพาร์ทนี้นะครับก็จบกัน ตรงที่น้องบ๊อบนะครับวันนี้สามารถทำแฮตติกได้แล้วนะถูแล้วใส่สปเปอร์ดซะด้วยแล้วก็ติดตามกันต่อพาร์ทหน้าเข้ากับการคว้าบอลลงดอครับจะได้ไหมบอลลงดอรฤดูกาลนี้ไม่น่าได้ผมว่าผมอยากรู้เหมือนกันผมอยากเห็นฉากบอลลงดอมากเลยนะครับแล้วก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดซับสไครป์นะครับกดกระดิ่งปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมไป Follow t w i สต์นะครับที่ t w i สต์ที p ีโซนะครับตามนี้เลยแล้วก็ยังไงก็ สปอนเซอร์เข้าได้นะครับโอเคนี่ตรงนี้ยังว่างอยู่ไหมยังว่างอยู่ชั้นนี้ก็คือแบบถ้ามีสปอนเซอร์ก็คือแบบโลดออกมาเลยเนี่ยยังไงก็ขอบคุณนะครับอยังไงก็จะให้เพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณครับ